รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแผ่นดินธรรมค่ะในเช้าวันนี้นะคะตาก็ยังอยู่ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชมดูต้นไม้ต้นนี้สิคะขนาดเขาเนี่ยผุก่อนไปขนาดนี้นะคะแต่ว่าต้นเขาก็ยังตั้งตรงแล้วก็ตั้งสง่าแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ได้มนุษย์เราก็เหมือนกันค่ะถ้าชีวิตมีมงคลนะคะชีวิตก็จะดำรงอยู่ได้นะคะโดยเฉพาะมงคลข้อนี้ค่ะเรื่องของการตั้งตัวให้ถูกนะคะเอ๊ะทำยังไงเราจะถึงจะตั้งตัวได้ถูกไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ตั้งตนชอบ หมายถึงการตั้งเป้าหมายชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรมไว้ถูกต้อง แล้วประคับประคองตนให้ดำเนินชีวิตไปตามเป้าหมายนั้นด้วยความระมัดระวัง การตั้งตนชอบเป็นสิ่งสำคัญมาก เป็นขั้นตอนแรกในการสร้างความสุขความเจริญก้าวหน้าแก่ชีวิต เพราะถ้าใครตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ผิด เช่น ตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นโจรที่ปล้นเก่งที่สุด หรือจะเป็นนักผลิตยาเสพติดที่เก่งที่สุด แล้วพยายามดำเนินชีวิตไปตามนั้น คนคนนั้นก็ไม่มีทางที่จะมีความสุขความเจริญก้าวหน้าได้ ถึงจะไปเสาะแสวงหาความรู้ ความสามารถได้มากเพียงใด ก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด เพราะความรู้ความสามารถนั้นๆ ล้วนเป็นไปเพื่อความพินาศให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและผู้อื่นทั้งสิ้น ผู้ที่รักความก้าวหน้าทั้งหลาย จึงจำเป็นต้องตั้งเป้าหมายชีวิตให้ถูกต้องก่อน จากนั้นจึงไปเสาะแสวงหาความรู้ความสามารถ ภาคเพียรพยายาม เพื่อบรรลุเป้าหมายชีวิตที่ถูกต้องนั้นให้ได้ เป้าหมายชีวิตของคนทุกคนแบ่งได้เป็นสามระดับ ได้แก่ เป้าหมายชีวิตขั้นต้น คือการตั้งเป้าหมายชีวิตเพื่อประโยชน์ในชาตินี้ เป็นการตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องตั้งตัว ตั้งฐานะให้ได้ โดยการประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม จะเป็นอาชีพอะไรก็ตามแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล จะเป็นนักธุรกิจ แพทย์ วิศวกร ชาวนา ชาวไร่ หรืออื่นๆก็ได้ทั้งนั้น ขอแต่เพียงให้เป็นอาชีพสุจริตก็แล้วกัน และเมื่อตั้งเป้าหมายชีวิตไว้แล้ว ก็มุ่งมั่น ฝึกฝนตนเอง สร้างตัวให้บรรลุเป้าหมายชีวิตนั้นให้ได้ เป้าหมายชีวิตขั้นกลาง คือการตั้งเป้าหมายชีวิตเพื่อประโยชน์ในชาติหน้า เป็นการตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ว่า นอกจากจะพยายามตั้งฐานะของตนให้ได้แล้ว ก็จะตั้งใจสร้างบุญกุศลอย่างเต็มที่ในทุกๆโอกาสที่อำนวยให้ เพื่อสะสมเป็นทุน เป็นเสบียงในภพชาติต่อไป เพราะว่าสัตว์ทั้งหลาย ตายแล้วไม่สูญ ตราบใดที่ยังไม่หมดกิเลส ก็ยังต้องเกิดใหม่อีกอยู่ร่ำไป คนบางคนคิดแต่จะหาประโยชน์เฉพาะในชาตินี้ โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ชาติหน้าเลย คิดแต่จะหาทรัพย์ จะตั้งฐานะให้ได้ โดยไม่ประกอบการบุญการกุศล ลองคิดดู ชีวิตคนประเภทนี้จะมีคุณค่าสักเพียงใด ตั้งแต่เกิดก็อาศัยพ่อแม่เลี้ยง พอโตขึ้นหน่อยก็เรียนหนังสือหาความรู้ ครั้นโตขึ้นอีกก็ทำงาน มีครอบครัว เลี้ยงลูก เลี้ยงหลาน ดิ้นรนที่จะหาสิ่งต่างๆมาบำรุงบำเรอตน แล้วก็แก่เฒ่าตายไป ดูพวกนกกา ตั้งแต่เล็ก มันก็อาศัยพ่อแม่เลี้ยง สอนบิน สอนให้รู้จักหาอาหาร โตขึ้นก็แยกรังไปมีครอบครัว หาอาหารมาเลี้ยงลูกเลี้ยงตัว หาความสุขตามประสานกกา แล้วก็แก่เฒ่าตายไปเหมือนกัน ถ้าคนเราเกิดมาแล้วมีชีวิตอยู่เพียงเท่านี้ ก็มีคุณค่าไม่ต่างอะไรกับนกกา แต่นี้เราเป็นคน มีโครงร่างเหมาะแก่การใช้ทำความดีมากที่สุด ดังนั้น นอกจากความพยายามตั้งฐานะในชาตินี้ให้ได้แล้ว เราทุกคนจึงควรที่จะรู้จักสร้างคุณค่าให้แก่ชีวิต ด้วยการตั้งใจทำความดี ประกอบการบุญการกุศลอย่างเต็มที่ เพื่อไว้เป็นเสบียงในการเดินทางข้ามภพข้ามชาติ และเป็นปัจจัยในการบรรลุถึงเป้าหมายชีวิตขั้นสูงสุด คือการตั้งเป้าหมายชีวิตเพื่อเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ได้แก่การตั้งใจปฏิบัติธรรมทุกรูปแบบ เพื่อปราบกิเลสให้หมดสิ้น แล้วเข้านิพพานตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าพระอรหันต์ทั้งหลาย จะได้มีความสุขอันเป็นอมตะ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เราเวียนเกิดเวียนตายกันมานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว ถ้ามีใครสามารถเอากระดูกของเราทุกชาติ มากองรวมกันเข้า ก็จะสูงท่วมภูเขา ถ้าเอาน้ำตาของเราที่หลั่งไหลออกมาเพราะความทุกข์ทุกๆชาติมารวมกัน ก็จะมากกว่าน้ำในมหาสมุทรเสียอีก ใครสามารถเข้านิพพานได้ก่อน ก็หมดทุกข์ก่อน ที่ยังอยู่ก็ต้องเวียนเกิดเวียนตายในทะเลทุกข์แห่งวัฏฏะสงสารต่อไป แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดเช่นเดียวกับพวกเรา แต่พระองค์ตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ถูกต้อง คือตั้งเป้าไว้ว่าจะกำจัดกิเลสในตัวให้หมดโดยเร็ว แล้วนำตนเองและผู้อื่นเข้านิพพานด้วย จากนั้นก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียร ฝึกฝนตนเองอย่างเต็มที่ มานับภพนับชาติไม่ถ้วน แม้มีอุปสรรคหนักหนาสาหัสเพียงไรก็ไม่ย่อท้อ สละได้แม้เลือดเนื้อและชีวิต เพื่อรักษาเป้าหมายที่จะเข้านิพพานไว้ไม่ให้คลอนแคลน
ค่ะ ตอนนี้ตาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ฮาเซเดระนะคะ ที่คามากุระค่ะ ก็เป็นวัดหนึ่งที่เรียกว่าสัปปายะมากๆเลยนะคะ กับการพูดมงคลข้อนี้ค่ะ คือการตั้งตัวถูก เรามากราบนมัสการพระอาจารย์พรพล ปสันโนกันค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรนะ
ขอโอกาสนะคะที่จะมาคุยมงคลเรื่องนี้ เพราะว่าคิดว่าสำคัญแล้วก็เหมาะกับยุคสมัยนี้มาก เรื่องของการตั้งตัวถูกนะคะ
เจริญพร
อยากจะทราบว่าการตั้งตัวถูกคืออะไรคะ เพราะว่าหลายคนพอพูดถึงการตั้งตัวนี่ต้องรวย
<laughs> เจริญพร
<laughs> ค่ะ
ก็เป็นความหมายที่ดีคือหลายคนเนี่ยพอบอกให้ตั้งตัวให้เร็วตั้งตัวถึงจะดี
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าการตั้งตัวนี่คือการที่แสดงให้คนอื่นเห็นว่าเรามีวัตถุ
ค่ะ
เช่นเรามีบ้านหลังใหญ่เรามีรถคันแพงมีเครื่องประดับนาฬิกาหรูแต่งตัวใช้เสื้อผ้าแบรนด์เนม
ใช่ ค่ะ ใช่นั่นคือฉันจะตั้งตัวแล้ว ฉันตั้งตัวได้
นี่ฉันตั้งตัวถูกแล้วนะไปโรงแรมต้องขับรถหรูไป
อ่า ค่ะ อันนี้ก็เป็นมงคล
ต้องใส่นาฬิกาแพงๆใส่แหวนเพชรแพงๆนึกว่าชีวิตจะเป็นมงคล
ค่ะ
นะบางทีก็ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาก็มี
ใช่
จริงๆการตั้ง
ไปโกงเข้ามาก็มี
ใช่การตั้งตัวแบบนั้นเป็นการตั้งภายนอกนะ
ค่ะ
ซึ่งการตั้งภายนอกจะตั้งอย่างไรไม่ว่าเราจะมีแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดามีบ้านหลังใหญ่มีรถคันโต
ค่ะ
บางทีก็ยังไม่เป็นมงคลในชีวิตเราเห็นคนเยอะแยะมากมายมีวัตถุแต่ไม่มีความสุข
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนมีวัตถุมากยิ่งทะเลาะกันมากยังหาความมงคลในชีวิตไม่เจอ
อืม
เพราะเขาตั้งตนไว้ผิดเพราะนี่เขาบอกเขาตั้งตัวแล้วนะ <laughs> คือมีมีทุกอย่างหมดแล้วทำไมชีวิตยังขาดความสุขอยู่
<laughs> ค่ะ
แต่ในทางพระพุทธศาสนาพระองค์สอนเลยในมงคลข้อนี้ว่าการตั้งตัวที่ถูกตั้งตนที่ถูกเนี่ยคือการที่เราเนี่ยต้องตั้งใจให้ถูก
อ๋อ ตั้งตัวไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่เป็นเรื่องของการตั้งภายในคือตั้งใจ
ใช่ ใช่ตั้งภายในคือถ้าตั้งภายในได้จะตั้งภายนอกได้เหมือนกับสมมุติว่าคนจะรับของ
อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายประเทศไทยเรามีคนรับแบกข้าวสารเยอะแยะเลยเวลาเราจะโยนข้าวสารให้ใครเนี่ยเขาต้องตั้งท่ารับก่อนแล้วค่อยแบกไปได้ไม่ใช่เราโยนให้เขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยก็ล้มอ่าก็ล้มเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปมีทรัพย์สินสมบัติตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม อ๋อ ก็ล้มค่ะ ค่ะ
ต้องตั้งจิตให้ดีก่อน
อืม
บางคนจิตไม่ดีไม่พร้อมกลายเป็นจิตไปแนบกับทรัพย์สินสมบัติ
ยึดติด
ยึดติดพอยึดติดคราวนี้วันที่เสียรับไม่ได้หรือบางครั้งพอติดกับวัตถุมากไปกลายเป็นว่าไม่สนใจเรื่องภายในแต่ไปสนใจเรื่องภายนอกนี่คือคนที่ตั้งตนไว้ผิด
อ๋อ ค่ะ ก็ไปยกย่องคนที่มีวัตถุอย่างเดียว
เนี่ยสำคัญจริงๆสังคมไทยเหมือนกันสังคมโลกยุคใหม่ตั้งตนผิดนะจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
คือไปดูคนที่วัตถุแต่ไม่ได้ดูคนที่จิตใจ
อื
พอคนไปตั้งอย่างนั้นผิดแทนที่จะมาเรียนสมาธิ
ม
ศึกษาภาวนาเรียนพระพุทธศาสนา
ไม่ได้ดูที่คุณความดี
ไม่เรียนแล้วเพราะว่าไปตั้งว่าอายุเท่านี้เราจะต้อง
อืม ต้องมีเงินเท่านี้
มีเงินเท่านี้อายุเท่านี้ต้องมีบ้านมีรถมีรถคันใหญ่มีชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือย
ค่ะ
นี่น่าภาคภูมิใจ
ค่ะ
ก็เลยทิ้งหมดเลยสิ่งที่จะต้องทำไม่ได้ทำ
ทำความดีก็ไม่ทำ
ไม่ได้ทำทิ้งภายใน
ภายใน
ไปมุ่งภายนอกนี่คือปัญหาของสังคมไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เห็นมาญี่ปุ่น สังคมญี่ปุ่นก็เป็นโลกความเจริญด้านตะวันออกเป็นโลกของวัตถุนิยมก็ว่าได้
ใช่ มาก เขามีความทันสมัย มีความรวดเร็ว มีเอ่อเทคโนโลยีต่างๆ
ใช่ลองไปดู
เปลี่ยนแปลง
เทคโนโลยีเขามีมากมาย
ค่ะ
ตามในเมืองอย่างโตเกียวที่เราไปการเห็นเมื่อคืนที่โยมพี่ตาไปในแหล่งช้อปปิ้งชื่อดังอิเคบุคุโรใช่ไหม
ใช่ อิเคบุคุโระ ค่ะ
เห็นเลยโอ้โหนั่นทางวัตถุนี่เจริญมาก
มาก
คนแน่นเดินกันขวักไขว่เลย
ค่ะ
ถามว่าถ้าคนที่ตั้งตนไม่ถูกคือตั้งใจไม่ถูกแล้วไปเจอวัตถุเยอะๆอย่างนั้นเป๋นะโยมพี่ตาบางคนหมดตัว
ค่ะ ใช่อยู่ได้ไม่นานด้วย
บางคนเป็นหนี้เป็นสินมีเท่าไหร่รูดหมดแต่ถึงเวลาสิ้นเดือนก็
ไม่มีจ่าย
เป็นทุกข์ไม่มีจ่ายเพราะฉะนั้นเราจะตั้งตนให้ถูกต้องกลับมาตั้งที่จิตใจ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจให้ถูกตั้งยังไงตั้งให้รู้ว่าจิตใจเราทำยังไงจะคิดในสิ่งที่ดีอยู่เสมอเสมอ
ค่ะ อื
คิดสิ่งที่เป็นกุศลอยู่เสมอเสมอละสิ่งที่เป็นอกุศล
มอันนี้คือ ตั้งใจให้ถูกคืออย่างนี้นี่เอง
นี่คือการตั้งตนที่ถูก
คือตั้งตนที่ถูกก็คือต้องตั้งใจให้ถูกว่า
ใช่
อันไหนที่เป็นสิ่งที่ดี
ใช่
อันไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีถ้าไม่ดีให้ละ
เจริญพร ให้ละ
อื
บางคนไม่สนทุกอย่างดีชั่วกูทำหมดเพื่อให้ได้วัตถุ
ม
<laughs> อะไรเงี้ย
ใช่ ลืมคิดไปว่า
ลืมคิดไป
ตายไปเอาอะไรไปไม่ได้จริง
ใช่ใช่ก็เหมือนกับคนที่ไม่พร้อมแล้วโยนข้าวสารไม่ให้
ๆ อืมล้ม
เหมือนกับ ล้มเหมือนกับคนที่จิตใจไม่พร้อมแล้วไปเจออะไรอิเคบุโกโรที่พี่ตาบอกโอ้โหตายแล้วไอ้นั่นก็น่าซื้อไอ้นี่ก็น่าซื้อ
โหตายหมดตัว ลูด <laughs> ใช่
ซื้อไม่ได้ขโมย
อ๋อ
อันนี้มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
อ๋อนี่คือมาตั้งตัวไม่ถูก
เพราะฉะนั้นเราตั้งตั้งตัวไม่ถูกจริงที่บอกตั้งตัวไม่ถูกเพราะว่าพอเจอแล้วความพร้อมทางใจมันไม่มี
อืม ใช่ใจไม่ได้ถูกฝึกมา
หรือบาง ไม่ถูกฝึกมาหรือบางคนเจอผู้หญิงสวยมากๆตั้งตัวไม่ถูกทำอะไรไม่ถูก
เออ อยากจะเข้าไปจีบเขา อยากจะไปครอบครองเขา หรือแม้กระทั่งเขามีสามีแล้วก็ยังอยากจะเข้าไป
ใช่
ยุ่งเกี่ยวกับเขา
อันนี้อันตรายบางคนก็ฉุดเลย
อืม
อ๋อบนรถไฟที่เราเห็นกันนะอ่า
ทำผิด
<laughs> อย่างนั้นเพราะฉะนั้นการตั้งตนที่ถูกที่แท้เนี่ยเริ่มจากการตั้งใจ
ก็มี ใช่ เจ้าค่ะ
นะต้องทำภายในต้องขัดเกลาจิตใจ
ค่ะ ค่ะ
ต้องฝึกทำอย่างไรให้รู้ว่าจิตใจเราเนี่ย จะเดินไปในทางที่เป็นกุศลให้มาก
อืม
ไปในทางอกุศลให้น้อย ต้องรู้จักยับยั้งจิตใจของเราให้ได้
อืม ค่ะ ไอ้กุศลกับอกุศลเนี่ย เราถ้าเกิดใครที่เดินมาสายธรรมะเข้าใจ แต่คนทั่วๆไปบางทีนะ เราก็ยังมองว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกแล้วมันเป็นกุศลเพราะเรามีความสุข
เจริญพร
แต่อาจจะสุขแบบผิดๆนั่น
อ้าว นี่สิสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับไปดูหลักนะ
ค่ะ
หลักที่ชาวพุทธควรยึดถือปฏิบัติง่ายๆเลยนะในในระดับเขาเรียกว่าปุถุชนหรือคนธรรมดาที่ยังไม่ใช่อริยบุคคลหรือนักบวชเนี่ยก็คือหลักศีลธรรม
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะศีลทั้งห้าข้อเนี่ยถือว่าเป็นหลักพื้นฐาน
อ๋อ นั่นเป็นกุศล
ถ้าเรา
ถ้าอะไรมันขัดจากศีลทั้งห้าก็เป็นอกุศล
นั่นเข้าสู่อกุศลละ
นี่คือง่ายๆเลย
ง่ายๆเลยเหมือน
จะจับหลักให้ได้
เหมือนไปอิเคบุโกโรที่พิตาบอก ถ้าไปแล้วเราอยากจะไปขโมยของเขานี่จิตเราแย่แล้วนะ
โอ้โห
จิตเราแย่แล้วนะจะไปขโมยของเขาอุ้ยมันแพงจังเลยเดี๋ยวหยิบออกจากร้านเดินมา
ไม่ได้เลยค่ะ ทำอย่างไรก็ได้ให้ได้สามีเข้ามาเป็นของเรา
เห็นผู้หญิงคนนั้นเดินมาสวยกับผู้ชายเอาแล้วชอบจังเลยผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้อยากจะได้ครอบครองนี่จิตเป็นอกุศลแล้วตั้งตัวผิดแล้ว
<laughs> เออ อ๋อ
พอตั้งผิดเดี๋ยวก็เริ่มเลยความคิดนี้ก็จะไปพบชู้สู่ชายบ้าง
อืม
ไปลักเล็กขโมยน้อยบ้างบางคนก็ไปค้ายาเสพติดเพื่อให้ได้เงินมาซื้อของเหล่านั้นบ้าง
ค่ะ
ในโลกวัตถุนิยมในยุคปัจจุบันเนี่ยซึ่งประเทศไทยเราเปลี่ยนจากประเทศเกษตรกรรมเป็นอุตสาหกรรมนี่น่ากลัว
น่ากลัว
เราเคยพึ่งพาตัวเองอยู่แบบบ้านนอกชนบท
ค่ะ
พอกินพอใช้พออยู่
ไม่ต้องมีอะไรหรูหราปุดปลาด
ไม่จะมีหรูหราฟุ่มเฟือย
ค่ะ
พอสังคมเริ่มเปลี่ยน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่กรุงเทพโตอย่างเดียว
ค่านิยมก็เปลี่ยน
แต่เมืองต่างจังหวัดเมืองใหญ่ๆเชียงใหม่อุดรขอนแก่นก็เริ่มโตวัตถุก็โต
วัตถุก็โต แต่จิตใจก็เริ่มการตั้งตัวที่ถูกก็เริ่มหายน้อยลง
เริ่มหายไปเด็กที่เคยอยู่บ้านต่างจังหวัดเข้ามาทำงานในขอนแก่นในอุดร
ไปวัดไปนู่นอืม
ไม่ได้ไปวัดแล้วไม่ได้ไปขัดเกลาจิตใจแล้ว
อืม ไปเทคแทน
ไปเทคแทนไปร้านสะดวกซื้อไปเจอห้างสรรพสินค้า
ไปนั่งต่อเล็บ <laughs> เสริมสวย
โอ้เจอพวกนี้ทำไม่ถูก ทำไม่ถูกเลยนะบางบางที
ใส่บิ๊กอาย
กลายเป็นว่าพอเงินไม่พอฐานะไม่พอก็เริ่มไปทำสิ่งผิดศีลธรรม
เดี๋ยวนี้ทำแม้กระทั่งว่าอยากจะตั้งตัวในทางโลกโดยการเข้า Facebook เข้า ไอ จี ขายของแล้วหลอกคน
ขายของ
ขายเฟอร์บี้แล้วไม่จ่ายตังแล้ว
ใช่ไม่จ่าย
เขาจ่ายตังค์มาแล้วไม่ขายเขาอย่างเงี้ย
บางทีบางที ไอ้ที่ขายของก็มีเดี๋ยวนี้หนักกว่าเดิมไม่ขายของขายตัวเขาเอง
โอ้น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากในโลกออนไลน์ใน ไอ จี ใน Facebook มีขายตัวเขาเองมีลงราคงราคาติดต่อได้ตามนั้นตามนี้
โหน่ากลัวสังคม
อันนี้แสดงให้เห็นว่าสังคมเสื่อมเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเหล่านี้ตั้งตนไว้ผิด
เสื่อม
เมื่อไปตั้งตนจากภายนอกอยากจะขับรถอยากจะสบายบางคนก็คิดว่าจะเอาเงินไปให้พ่อแม่
อืม อืม แล้วตอนหลัง ก็ต้องมาท้องไม่มีสามแบบไม่มีพ่อแล้วก็บางทีอาจจะต้องทำแท้งยิ่งผิดเข้าไปใหญ่สร้างกรรมมากไปใหญ่
ใช่ นี่เห็น เห็นชัดเจนเลยว่าไปตั้งตนแบบนี้ชีวิตไม่เป็นมงคลละ
ค่ะ
บอกว่าอยากได้เงินไปเลี้ยงพ่อแม่มีความจำเป็นแต่เอาเข้าจริงพอได้เงินมาแล้วแล้วเกิดไปท้องล่ะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็เสียใจไปทำแท้งก็เป็นบาป
ใช่ ใช่
คุณพ่อคุณแม่จริงๆไม่อยากไม่อยากได้เงินจากเราแต่อยากได้ความเป็นมงคลจากลูก
ค่ะ ค่ะ
บางทีคุณพ่อคุณแม่มารู้ว่าลูกเอาเงินมาจากไหนจากการค้ายาเสพติดโอ้โหตายืแล้วลูกเราทำไมมารวยขึ้นก็ดีใจรวยเอารวยเอาขายยาไม่ได้เรียนเภสัช
อ ม สักพักอยู่ในคุก
เออยังรักอยู่
พ่อแม่ทุกข์หนักกว่าเดิมอีก
ทุกหนักกว่าเดิมอีก
ต้องไปเยี่ยมลูกในคุก
ใช่เพราะการตั้งตนตั้งตัวของเราเนี่ยมันผิดมันไม่ได้อยู่บนหลักของศีลธรรม
ค่ะ ค่ะ
บางคนทำไปทำมาเกิดไปติดเชื้อโรคร้าย
อืม
รักษาไม่ได้
อืม
เป็นแล้วตายอย่างเดียวเลย
ใช่เอดส์
อันนี้ไม่คุ้มหนึ่งครั้งได้เงิน
เอชไอวี อีโบลา
เออได้เงิน สามพัน ห้าพัน แต่ชีวิตทั้งชีวิตมันหมดไป
<laughs> เสียชาติเกิดที่เป็นมนุษย์
เสียดาย
เสียดายมากเพราะว่าเราไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ง่ายๆถ้าใครได้ศึกษาพุทธศาสนา
เจริญพร
โอกาสมันยากมาก
ยากมาก
ภพภูมิที่ต่ำมันไปง่ายภพภูมินี้ถือว่าเป็นสุคติภูมิเนี่ย
ใช่
มายากแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อเราโชคดีเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาแล้วเนี่ยเราต้องตั้งตนให้ถูกต้อง
แต่ต้องเข้าให้ถึงแก่น
ใช่
อย่างถ้าเกิดเรามาเออเรียนภาษาไทยแล้วอ่านอ่านโอ้ตั้งตนให้ถูก ต่อไปนี้ฉันจะตั้งตัวให้ถูกแล้ว ฉันจะต้องรีบรวย ก็ไม่ใช่ ต้อง
ไม่ใช่
ต้องถามผู้รู้
เจริญพร
ให้รู้ว่าตั้งตัวที่ถูกคืออย่างไรแล้วผลของการตั้งตัวที่ถูกแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรเจ้าคะ
ใช่ คนที่ตั้งตัวได้ถูกจะมีความสุขอย่างมั่นคง จะมีฐานะอย่างมั่นคง
อืม
แต่คนที่ตั้งตนไว้ผิดเนี่ยจะมีความสุขชั่วคราวนะ
ค่ะ อืม
เช่นที่เล่าให้ฟังแล้วคนไปค้ายาเสพติดก็ดีคนไปหลอกลวงเขาผ่านทางโลกออนไลน์ก็ดีมีความสุขได้เงินมาแป๊บเดียวแหละแต่เดี๋ยวเขาไปตามสืบตามจับ
ค่ะ อืม
ถึงเวลาติดคุกติดตาราง
<laughs> อยู่ในคุก เออ ค่ะ
คนมีความสุขจากการที่เอาตัวเราเองเนี่ยไปค้าขาย
อืม
ถึงเวลาเกิดพลาดติดเชื้อโรคร้ายขึ้นมา
อืม
ถึงเวลาพลาดตั้งครรภ์ขึ้นมา ความสุขมันสั้นแต่ความทุกข์มันยาว
มันจะอยู่อีกนานเลย
มันจะอยู่อีกนานเลยมันไม่คุ้ม
แล้วยังไม่ใช่ทุกคนเดียว พ่อแม่ก็จะต้องเป็นทุกข์ด้วย
ใช่
ค่ะ
พอไปทำผิดแบบนั้นความเป็นมงคลมันไม่เกิดขึ้นในชีวิตละ
ค่ะ
ใจมันไม่สบายเมื่อใจมันไม่สบายใจมันก็ลงไปสู่อบาย ถึงเวลาเกิดจะต้องตายจากโลกนี้ไปก็ไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่ดีได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการตั้งตนที่ผิดมันอาจจะนำเอาปัญหามาให้เรา
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากจะถามว่าท่านบอกว่าการตั้งตัวที่ถูกคือตั้งที่ใจ
เจริญพร
และเนี่ยกายวาจากับใจเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันไหมคะ
โอ้จิตเนี่ยควบคุมทุกอย่างนะจิตเนี่ยควบคุมกาย
เจ้าค่ะ
จิตเนี่ยควบคุมวาจานะเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งจิตไว้ชอบแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะมีกายที่สุจริต
เจ้าค่ะ
และก็วจีที่สุจริต
อืม
กายสุจริตคือไม่เบียดเบียนไม่ประทุษร้ายไม่ต่อยไม่ตบไม่ตี
อื ม คือใจนี่เป็นนายเลย
ใจเป็นนาย
เราคิดอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้เราพูดออกมาอย่างนั้นกระทำออกมาอย่างนั้น
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นการตั้งใจที่ถูกก็จะทำให้ร่างกายมันก็จะตั้งถูกไปด้วย
ถูกต้องเราเห็นข่าวเยอะแยะบางคนไปตบตีกันแย่งกระเป๋าบ้างกระเป๋ามีอันเดียวไม่ยอมเข้าคิวกันแย่งกันนะ
อืม ใช่
ทะเลาะกันเรื่องแบบนี้บางทีก็เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้โกรธง่ายนะเรื่องนิดเดียวเหยียบเท้ากัน
โกรธง่าย
ยิงกันเลย
ยิงกันตาย
ฮ่า
เดี๋ยวนี้มีตบตีแย่งผู้ชายแหมเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นนะ
บางทีเดี๋ยวนี้ลูกฆ่าพ่อลูกฆ่าแม่
อันตราย
จะเอาทรัพย์สินของพ่อแม่ จ้างเพื่อนมาฆ่า โหข่าวเดี๋ยวนี้น่ากลัวมาก
เพราะว่าคิดว่าถ้า
ทรัพย์สินสำคัญ
เราได้มรดกพ่อแม่จะตั้งตนได้
อื
ตั้งตัวได้
ม
มองแต่มรดกมองแต่ทรัพย์สินแต่ลืมว่าชีวิตนี้อยู่ได้เพราะคุณพ่อคุณแม่
แล้วมาได้ก็เพราะพ่อแม่ให้มา
ถ้าท่านไม่หามา เราจะได้ได้ไงคิดแต่ว่าจะเอาเป็นของเราแต่ไม่คิดว่าที่มาของของนั้นมาอย่างไร
อืม
นั้นคนพวกนี้คิดผิดหมดตั้งตนผิดหมด
ใช่ เพราะถึงยังไงถึงวันหนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นมรดกของตัวเองอยู่แล้ว
ถูกต้องไม่ต้องไปคิดอย่างนั้น
จะรอไม่ได้เชียวหรือ
ใช่เพราะฉะนั้นเลยกลับมาว่าจิตสำคัญจิตต้องฝึกนะจิตมนุษย์ถ้าไม่ฝึกไม่ขัดเกลาเนี่ยจิตมักจะเดินทางไปสู่ที่ที่ต่ำได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเหมือนน้ำจิตมันน้ำที่ไหนไหลต่ำไปได้ก็จะไหลไป จิตก็จะไหลไปเงี้ยความโลภในจิตชอบอยากได้
อืม มันจะไหลไปง่ายเลยไอ้ของยากๆไอ้ของแบบที่แบบผิดๆเนี่ยจิตจะไหลไปทำได้ง่ายมากแต่ถ้าเกิดทำสิ่งที่ดีเนี่ยมันจะต้องเหมือนว่ายทวนน้ำ
ใช่ ง่าย ง่ายมาก ใช่
ต้องใช้กำลังต้องฝึกกำลัง
ถูกต้องเหมือนลูกจะเอาของให้คุณพ่อแม่กับพ่อแม่ให้ของลูกส่วนใหญ่พ่อแม่ให้ของลูก
ง่าย
ง่ายแต่ว่าโอ้โหลูกแค่ของพ่อแม่นี่ยากใช่ไหมต้องคิดหนักเพราะลูกก็คิดอยู่เสมอว่าให้ตัวเราให้ตัวเราให้ตัวเรา
โอ้ ค่ะ
การที่เอาของที่เรารักของที่เราอยากให้คนอื่นเนี่ยนี่เป็นการฝึกขัดเกลาแล้วสวนทวนกระแสนะเป็นการเสียสละเป็นการทำทานนะมันต้องฝึกตรงนี้ให้มากการฝึกเจริญสติภาวนาทำสมาธิก็เช่นเดียวกันจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยยกระดับขึ้น
ค่ะ อืม
ยกระดับจากอารมณ์ที่ไปแนบกับโลภะความโลภ
อืม
โทสะความโกรธความโมโหนะ
ค่ะ
โมหะความหลงลุ่มหลงไปในวัตถุลุ่มหลงไปในสิ่งของ ถ้าเราไม่สามารถฝึกปฏิบัติได้เราลุ่มหลงไปเช่นนั้นหลงไปมากๆพ่อแม่ยังฆ่าได้
ค่ะ
หลงไปมากๆสามีภรรยาก็ยังฆ่ากันเอามรดกหลงไปมากๆลูกก็ไม่เว้น
อืม ค่ะ
เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นสังคมตรงนี้ต้องต้องฝึก
แล้ว แล้วจริงไหมคะว่าการฝึกจิตที่ถูกแล้วเนี่ยมันจะสามารถที่จะ ดูแลแล้วก็บังคับร่างกายได้ด้วย
เจริญพรถูกต้องเลยเพราะจิตของเราเนี่ยที่ฝึกในทางที่ดีจิตที่สงบจิตที่เข้าไปสัมผัสความสุขจากความสงบเหมือนเรานั่งอยู่ที่นี่
ค่ะ
ทำมาถามว่าทำไมมีความสุขได้
อืม
ไม่มีวัตถุอะไรมากมาย
บางทีนั่งนานๆก็ไม่รู้สึกอะไรนะคะ
ไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนม
อืม
ไม่ได้มีอาหารแพงๆหรูๆอร่อย ไม่ได้มีสิ่งเร้ามากระตุ้นไม่มีเสียงเพลงไม่มีมหรสพ
ค่ะ อืม
ทำไมเรามีความสุขนั่งอยู่ที่นี่
ใช่สงบด้วยสบายใจด้วย
นี่คือความสุขที่ละเอียดนี่คือความสุขจากความสงบ
อืม เป็นสุขภายใน
เป็นสุขภายในซึ่งเป็นสุขแท้
อืม
แต่คนที่ไม่ได้
ไม่ต้องดิ้นรน
ไม่ได้ฝึกจะดิ้นรนคนที่ไม่ฝึกสมาธิไม่ได้ฝึกปฏิบัติธรรมไม่ได้เจริญสติภาวนาเนี่ย
ใช่
นั่งงี้เบื่อนะอยู่ไม่ได้เดี๋ยวต้องหาอะไรเล่นหาอะไรทำต้องไปซื้อของ
อืม ค่ะ อยู่นิ่งๆไม่ได้ต้องอย่างนู่นอย่างนี้อย่างนั้น
ต้องไปดูทีวีต้องไปเล่นอินเทอร์เน็ตต้องไปเล่นเกม
ค่ะ
ต้องไปหามหรสพต้องไปเต้นอยู่ไม่ได้
อยู่กับตัวเองไม่ได้ต้องไปพึ่งความสุขจากภายนอก
ถูกต้องเพราะฉะนั้น
ซึ่งต้องใช้เงินซื้อทั้งนั้น
อันตรายพอพอไปพึ่งตรงนี้ก็ต้องใช้เงินพอไม่มีเงินก็เอาแล้ว
โดน
<laughs> เข้าแล้วขายยาบ้าง
อืมหาตังค์
ไปโกงคอร์รัปชันบ้าง
อืม
ไปทุจริตบ้าง
ค่ะ
ไปค้าสิ่งที่ไม่ควรค้าบ้างเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกจิตใจเราให้อยู่อย่างมีความสุขจากภายใน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเหมือนเรานั่งกันอยู่เนี่ยสงบแบบเนี้ยมีความสุขเงียบ
ค่ะ
ฟังเสียงนก ดูต้นไม้ดูธรรมชาติเหมือนเรามาญี่ปุ่นเรามาเห็นสวนเซนมาเห็นสวนญี่ปุ่น
ค่ะ
ไม่เห็นมีอะไรก้อนหินธรรมชาติ
อืม
ต้นไม้ธรรมชาติเก้าอี้เป็นไม้ธรรมชาติมีความสุข
อืม ซึ่งเรามาที่นี่ได้ก็เพราะว่าเราตั้งตัวถูกนั่นเอง
ใช่
ตั้งตัวตั้งใจถูก
ลองคิดดูที่นี่กับที่ที่โยมพิตาไปเมื่อวาน
โอ้โห
กลางเมืองโตเกียวลืมชื่ออีกแล้ว
โอ้วุ่นวายมากเลยอิเคบุคุโระ
อิเคบุคุโระโอ้โหมันจะนั่งอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้คนเดินชนเราแน่นอน
ใช่ไหมเดี๋ยวอันนั้นก็น่าสนใจเสียงนี่แสงนั่นมาใจมันร้อนแต่นั่งที่นี่เรานั่งได้เพราะฉะนั้นต้องฝึกจิตเราให้อยู่กับสงบ
โอ้โห ค่ะ สงบสงบ อืม
ฝึกจิตให้อยู่กับสมาธิบ้าง
ค่ะ
และเราจะสามารถพบความสุขที่แท้จริงและตั้งตนได้ถูก
ค่ะ สาธุค่ะ วันนี้ก็ได้ข้อคิดนะคะ กับมงคลข้อนี้มาก กราบขอบพระเดชพระคุณนะคะ พระอาจารย์มากเลยนะคะ ท่านพรพล ปสันโนค่ะสาธุค่ะ
เจริญพรอนุโมทนาบุญ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ก็เรียกว่าการตั้งตัวถูกเนี่ยเป็นมงคลอีกหนึ่งข้อค่ะ ตั้งตัวที่ว่าก็คือตั้งที่ใจค่ะ ตั้งใจให้เป็นสัมมาทิฏฐิ ตั้งใจให้คิดถูกคิดดี และโดยเฉพาะคิดที่จะเรียนรู้เรื่องภายใน ให้มีสุขจากภายใน ไม่ต้องพึ่งวัตถุภายนอก อย่าได้ให้ความสำคัญกับวัตถุภายนอกมากกว่าความสำคัญของเรื่องจิตใจนะคะ ซึ่งอันนี้มันมีผลกับครอบครัวด้วยนะคะ บางทีเดี๋ยวนี้พ่อแม่เลี้ยงลูกด้วยวัตถุ มีอะไรก็ส่ง iPad ส่ง iPhone ให้ลูกนะคะ ขาดการให้ความรักความอบอุ่น บางทีรู้สึกรำคาญ อ้าว เดี๋ยววุ่นวายพูดมาก เอาอันนี้ไป
เอานั่นไปเล่น
ไม่ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ การตั้งตัวตั้งใจที่ถูกจะทำให้ลูกท่านหรือว่าครอบครัวท่านเป็นครอบครัวที่มีความสุขในอนาคตอย่างยั่งยืน วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าในปัจจุบันนะคะเรามีเหตุภัยพิบัติธรรมชาติที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวและล่าสุดที่เราทุกคนกันทราบกันดีทั่วโลกเลยทีเดียวนั่นก็คือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากประเทศเนปาลนั่นเองค่ะก็เรียกว่าได้รับความเสียหายมากๆเลยทีเดียวนะคะก็มีหลายๆหน่วยหลายๆโครงการที่เข้ามาช่วยกันรวมถึงทาง wat praram9กาญจนาภิเษกด้วยค่ะใครที่สนใจนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถจะร่วมบุญด้วยกันได้ค่ะก็เชิญชวนสาธุชนนะคะซื้อเสื้อนะคะของ wat praram9กาญจนาภิเษกค่ะเพื่อฟื้นฟูนะคะประเทศเนปาลกันใครที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง ค่ะก็เชิญชวนทุกๆคนนะคะ